อุ๊ย ดาราชื่อดังจับโป๊ะแฟนโกหกเพราะเห็นในทีวีอยู่กับแฟนเก่า เป็นนักร้องนักแสดงอารมณ์ดีมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศชื่นชอบจำนวนมาก อย่างอ๊อฟปองศักดิ์รัตนพงศ์โดยเราจะเห็นความเคลื่อนไหวของเขาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง และตามงานอีเวนต์ต่างๆ ล่าสุดอ๊อฟได้เปิดใจ พูดถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิต ผ่านรายการจีบหนูหน่อย อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดำเนินรายการโดยโอ๊ตปราโมทย์และซานิ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่เล่าถึงเรื่องราวความรักในอดีตที่สุดทนจนต้องพูดหยาบครั้งแรกกับคนที่เป็นแฟน เป็นเหตุการณ์ลืมไม่ลงว่า เคยมีแฟนเก่านานมากเป็นสจ๊วต เขาบอกว่าไปบินวันที่สี่จะกลับมาคืนวันที่ห้า กูก็ไม่อะไร กูไปร้องเพลง ก็กลับไปหาพี่ที่บ้าน และพี่คนนี้ก็เปิดทีวี กูก็เห็นเขาอยู่ในทีวีกับคนนึง เป็นงานวันพ่อตอนเช้า ซึ่งเขาบอกบินวันที่สี่จะกลับวันที่ห้า ดึกๆแต่ที่กูเห็นคือภาพข่าวของเช้าวันที่ห้า กูก็ช็อกเก็บอาการไม่อยากโทร และมือถือเขาก็ปิดเหมือนบินอยู่ พอประมาณเที่ยงคืน ค่อยโทรกลับมาหากูแล้วบอกว่าพี่เพิ่งลงเครื่องเหนื่อยมากเลย กูเลยบอกว่าขอฟังเสียงเครื่องบินหน่อยสิคะ สรุปเขาโมโหว่าทำไมกูไม่เชื่อใจเขา กูเลยบอกว่ามึงอย่ามาตอแหลนี่เป็นครั้งแรกที่พูดหยาบๆกับคนที่เป็นแฟน เพราะว่านั่นมันคือเหี้ยจริงๆเราก็บอกไปว่าเราเห็น เขาก็ยอมรับ เขาไม่อยากเลิกแต่กูจะเลิกถามว่าเขาไปกับใครก็แฟนเก่าเขานั่นแหละ